ไม่สร้างคอนเทนต์ไม่ใช่นักเตะหงส์นะครับน่าจะเป็นการยืนยันว่าเอกิติเก้นั้นเป็นนักเตะหงส์ตัวจริงแล้วนะครับกับคอนเทนต์ที่พี่แกยิงได้ปั๊บนะครับแต่โดนใบแดงนะครับเรียกได้ว่าสร้างเสียงฮาแล้วกันนะครับสำหรับแฟนหงส์หรือแม้กระทั่งผมเองนะครับคือตื่นมาดูตี 2เนี่ยก็ง่วงอยู่แล้วเรียกได้ว่าตื่นตาแตกเลยนะครับเมื่อเห็นเอกิติเก้ทำแบบนี้คือมันเป็นสถานการณ์นะครับคือเอกิติเก้ก่อนหน้าเนี่ยก็บ่นกรรมการแหละครับบ่นจนโดนใบเหลืองสักพักนะครับพี่แกยิงนำ 2-1 ได้แต่ปรากฏว่าพี่แกนั้นดันถอดเสื้อซึ่งแน่นอนว่าถอดเสื้อก็โดนใบเหลืองไปอีกใบสิครับจึงทำให้เอกิติเก้นั้นโดนใบแดงนะครับแล้วมันฮาด้วยนะฟิมปงนะครับมาพูดกับเอกิติเก้ตอนที่ถอดเสื้อไปแล้วฟิล์มแบบว่ามึงถอดทำไมฮะมึงถอดแล้วมึงโดนเหลืองแดงนะเว้ยเอกิติเก้นั้นก็น่าซิดเลยนะครับ feel แบบว่าแพ้เสียงในหัวตัวเองนะครับเลยทำให้พี่แกนั้นก็โดนใบแดงไปนะครับบอลนำ 2-1 เหลืออีกประมาณ5นาที10นาทีประมาณนี้ละกันลิเวอร์พูลนั้นนะครับก็แย่เลยนะครับคือเหลือ10-11อ่ะมันเกิดได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ปรากฏว่าโอเคยังสามารถชนะได้และประเด็นน่าสนใจเลยก็คือนะครับเกมหน้าเจอคริสตัลพาเลซนะครับลิเวอร์พูลนั้นจะไม่มีเอกิติเก้ด้วยนะเพราะว่ามันเป็นโทษแบนนะครับที่ต่อเนื่องมาจากบอลอังกฤษนะครับก็น่าสนใจเลยว่าเกมหน้าอีซักลงตัวจริงแน่นอนแล้วนะครับเพราะว่าเอกิติเก้นั้นดันไปสร้างคอนเทนต์นะครับโดนใบแดงเรียกได้ว่าสร้างเสียงฮาเลยล่ะนะครับให้กับแฟนหงส์นะครับใครดูเกมนี้บ้างรู้สึกยังไงนะครับสำหรับผมมองว่าแหมพี่แกก็โดนแดงง่ายเกินไปนะครับจะไปดีใจถอดเสื้อทำไมไม่มีฟิมิโน่เป็นตัวอย่างนะครับคือถ้าเป็นฟิมิโน่พี่แกจะทำท่าถอดหรือไม่ถอดใช่ไหมก็เป็นแบบนั้นไปนะครับก็ถือว่าสร้างคอนเทนต์ฮาทั้งวันเนี่ยผมว่าเดี๋ยวจะมีการล้อเลียนแน่นอนนะครับกับประเด็นนี้ของเอกิติเก้